สวัสดีครับนักศึกษาครับพบกับรายการปฐมนิเทศวิชา 10151 ไทยศึกษานะครับสำหรับรายการในวันนี้นะครับมีผมผู้ช่วยศาสตราจารย์วสันต์ รัตนโภคานะครับทำหน้าที่ในการนำปฐมนิเทศในครั้งนี้นะครับสำหรับวิชาไทยศึกษานะครับลักษณะของชุดวิชานี้นะครับจะเป็นวิชา 6 หน่วยกิตนะครับซึ่งทางคณะกรรมการบริหารชุดวิชาเนี่ยกำหนดให้นะครับแบ่งวิธีการเรียนดังต่อไปนี้นะครับ6หน่วยกิตนี้เนี่ยจะแบ่งเป็น 12-2-0-4 นะครับ12 ตัวแรกนั้นหมายถึงจำนวนชั่วโมงที่นักศึกษานั้นนะครับจะต้องศึกษาจากเอกสารการสอนครับเท่ากับว่าในสัปดาห์นึงเนี่ยนักศึกษาต้องอ่านหนังสือจำนวนทั้งหมด 12 ชั่วโมงนะครับในชุดวิชานี้นะครับส่วนตัวเลขที่2นะครับเลข2นี้นะครับหมายถึงจำนวนที่นักศึกษาจะต้องศึกษาชุดวิชานี้ผ่านสื่อเสริมของชุดวิชานะครับอันประกอบไปด้วยรายการวิทยุกระจายเสียงรายการวิทยุโทรทัศน์นะครับส่วน4ตัวสุดท้ายนะครับเป็นจำนวนชั่วโมงที่นักศึกษานั้นจะต้องศึกษาค้นคว้าตัวเองนะครับนักศึกษาอาจจะไปเข้าห้องสมุดนะครับเปิดอินเทอร์เน็ตดูเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับไทยศึกษานะครับเพื่อเป็นการเพิ่มนะครับความรู้ให้แก่นักศึกษาเองนั่นเองนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดนะครับเลข 12 ตัวแรกเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับคือนักศึกษาจะต้องอ่านหนังสือนะครับเอกสารการสอนของมสธ.เนี่ยโดยเฉพาะชุดวิชานี้เนี่ยนะครับ12 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับนักศึกษาต้องแบ่งเวลาให้ดีนะครับในการศึกษาด้วยตัวเองผ่านระบบทางไกลของมสธ.นะครับในเอกสารการสอนนะครับเราจะมีคำอธิบายชุดวิชาเอาไว้ สำหรับวิชานี้นะครับไทยศึกษาเราจะเรียนเกี่ยวกับความเป็นมาของวัฒนธรรมไทยนะครับการตั้งถิ่นฐานการรับวัฒนธรรมจากภายนอกและการประยุกต์ผสมผสานการจัดระเบียบสังคมการเมืองเศรษฐกิจวัฒนธรรมศาสนาและพิธีกรรมภาษาและวรรณคดีรวมถึงศิลปกรรมด้วยนะครับจากคำอธิบายชุดวิชาดังกล่าวนี้นะครับทำให้เราเห็นว่าเมื่อเรียนจบแล้วเนี่ยนักศึกษาจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยในทุกๆด้านเลยนะครับว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสังคมเศรษฐกิจการเมืองนะครับภาษาวรรณกรรมประเพณีความเชื่อต่างๆนะครับรวมถึงวรรณคดีและงานศิลปกรรมด้วยนะครับจากคำอธิบายชุดวิชาเมื่อสักครู่นะครับเราก็จะแบ่งหน่วยการสอนนะครับออกเป็น15 หน่วยนะครับการแบ่งหน่วยการสอน 15 หน่วยของมสธ.นั้นนะครับจะจำลองว่านักศึกษานั้นใช้เวลาเรียน 15 สัปดาห์ในแต่ละภาคการศึกษานะครับก็เหมือนนักศึกษาในระบบอื่นนะครับที่จะต้องเรียนในห้องเรียนเนี่ย15 สัปดาห์เราก็เหมือนกันนะครับเราเลยกำหนดว่านักศึกษานั้นนะครับควรจะต้องศึกษาหน่วยการสอนต่างๆเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสัปดาห์ละ 1 หน่วยการสอนนะครับ สำหรับชุดวิชาไทยศึกษานะครับเราจะแบ่ง 15 หน่วยดังต่อไปนี้ครับหน่วยที่1นะครับเป็นหน่วยที่ว่าด้วยแนวคิดในการศึกษาสังคมและวัฒนธรรมไทยนะครับดูซิว่านะครับสังคมวัฒนธรรมเนี่ยเราสามารถใช้การศึกษาใช้แนวทางการศึกษาใดได้บ้างนะครับหน่วยที่2เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ครับ หน่วยที่ 2 มีชื่อว่าประวัติศาสตร์ในดินแดนประเทศไทยนะครับนับแต่สังคมไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีประวัติศาสตร์อย่างไรบ้างนะครับในหน่วยที่2เนี่ยก็เป็นการสรุปเนื้อหาหลายพันปีที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยนะครับไว้ในหน่วยนี้นะครับหน่วยที่3เป็นเรื่องว่าด้วยการเมืองการปกครองไทยนะครับตั้งแต่สุโขทัยเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะครับการเมืองการปกครองไทยมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับหน่วยที่ 4 เศรษฐกิจไทยนะครับจะเริ่มจับความตั้งแต่การลงนามในสนธิสัญญาเบลลิงนะครับในปีพ.ศ. 2398 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับว่าเศรษฐกิจไทยนั้นดำเนินการโดยอย่างไรบ้างเศรษฐกิจไทยส่งผลต่อสังคมไทยอย่างไรบ้างนะครับหน่วยที่ 5 เป็นเรื่องของสังคมไทยครับโครงสร้างทางสังคมต่างๆการแบ่งชนชั้นทางสังคมนะครับตั้งแต่อดีตตั้งแต่สังคมสมัยจารีตจนถึงสมัยประชาธิปไตยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับก็เจอในหน่วยนี้นะครับ หน่วยที่ 6 เป็นเรื่องที่ว่าด้วยประเพณีและพิธีกรรมของไทยนะครับก็จะรู้ว่าประเพณี4ภาคของเรามีอะไรบ้างประเพณีเกี่ยวกับการทำมาหากินประเพณีเกี่ยวกับความเชื่อประเพณีพิธีกรรมเกี่ยวกับศาสนามีอะไรบ้างนะครับหน่วยที่ 7 เป็นเรื่องของการละเล่นนะครับและการแสดงพื้นบ้านในสังคมไทยนะครับก็ดูว่าในแต่ละภาคนั้นมันมีการละเล่นอะไรบ้างมีการแสดงพื้นบ้านและดนตรีพื้นบ้านอย่างไรบ้างนะครับ หน่วยที่ 8 เป็นเรื่องที่ว่าด้วยภาษาในวิถีชีวิตและสังคมไทยภาษามีความสำคัญอย่างไรในสังคมไทยก็ศึกษาได้จากหน่วยนี้นะครับหน่วยที่ 9 เป็นเรื่องของวรรณกรรมไทยนะครับตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงปัจจุบันวรรณกรรมไทยมีเรื่องอะไรสามารถสะท้อนให้เห็นถึงภาพสังคมอย่างไรนะครับศึกษาได้จากหน่วยนี้นะครับหน่วยที่ 10 เป็นเรื่องของนาฏศิลป์และดนตรีไทยนะครับอันนี้ก็คือการแสดงต่างๆนะครับที่เป็นนาฏศิลป์และดนตรีในสังคมไทยมีอะไรบ้างก็อยู่ในหน่วยนี้นะครับ หน่วยที่ 11 เป็นเรื่องของความเชื่อและศาสนากับสังคมไทยนะครับซึ่งเป็นหน่วยที่ว่าด้วยอิทธิพลของศาสนาที่มีต่อสังคมไทยนะครับหน่วยที่ 12 ทัศนศิลป์ไทยนะครับก็เป็นหน่วยที่ว่าด้วยสถาปัตยกรรมจิตรกรรมและประติมากรรมที่ปรากฏพบในประเทศไทย หน่วยที่ 13 เทคโนโลยีไทยนะครับก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาความรู้ต่างๆที่บรรพชนไทยนั้นสรรสร้างเอาไว้กับสังคมไทยนะครับหน่วยที่ 14 งานช่างไทยนะครับไปดูว่าในแต่ละท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่นั้นมีงานช่างอะไรบ้างที่แสดงออกถึงภูมิปัญญาชาวบ้านและภูมิปัญญาไทยนะครับสุดท้ายหน่วยที่ 15 นะครับแนวการพัฒนาบนวิถีไทยเป็นหน่วยสรุปครับว่าตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนี้นะครับเรามีแนวทางในการพัฒนาประเทศอย่างไรวิธีการไหนประสบผลสำเร็จวิธีการไหนประสบความล้มเหลวนะครับก็สามารถสรุปได้จากหน่วยที่ 15 นี้นะครับ ต่อมานะครับเรามาอธิบายถึงวิชาไทยศึกษานิดนึงนะครับชุดวิชาไทยศึกษานั้นนะครับเป็นวิชาในหมวดวิชาศึกษาทั่วไป นะครับซึ่งเป็นวิชาบังคับนะครับที่นักศึกษาทุกหลักสูตรนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักสูตร2ปี4ปีจำเป็นต้องเรียนหมดนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นนะครับว่าชุดวิชานี้เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นชุดวิชาเอกลักษณ์ของมสธ.นะครับนับตั้งแต่ตั้งมหาวิทยาลัยมาเนี่ยนะครับวิชานี้เนี่ยอยู่ในทุกหลักสูตรมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกแล้วนะครับมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า ท่านผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับท่านก็มีจุดประสงค์สำคัญนะครับในการทำให้ชุดวิชานี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการสร้างจิตสำนึกครับให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยเห็นถึงคุณค่านะครับของมรดกทางวัฒนธรรมของไทยเข้าใจรากเหง้าของความเป็นไทยได้อย่างลึกซึ้งถึงแก่นแท้นะครับ ทำให้เห็นว่าชุดวิชาไทยศึกษาเนี่ยเลยต้องแบ่งหน่วยการสอนเนี่ยละเอียดเลยเป็น15 หน่วยเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยเข้าใจนะครับวัฒนธรรมในแต่ละด้าน ที่ปรากฏในสังคมไทยเลยทีเดียวนะครับวิธีการอ่านเอกสารการสอนของมสธ.นะครับรวมถึงชุดวิชานี้ด้วยนะครับ ชุดวิชาไทยศึกษานั้นนักศึกษาจะเลือกอ่านหน่วยการสอนไหนก่อนก็ได้นะครับเราไม่จำเป็นว่าจะต้องอ่านหน่วย1อ่านหน่วย2ไล่ไปนะครับนักศึกษานะครับถ้าชอบเรื่องเศรษฐกิจไทยเริ่มอ่านหน่วยที่4ได้เลยครับนะครับนักศึกษาชอบเรื่องภาษาไทยอ่านหน่วยที่8นะครับนักศึกษาชอบเรื่องทัศนศิลป์อ่านหน่วยที่12ได้เลยนะครับเพราะว่า หน่วยการสอนของไทยศึกษานั้นนะครับจะเป็นอิสระต่อกันครับไม่จำเป็นต้องเอาความรู้จากหน่วยที่1มาเพื่อตอบหน่วยที่2นะครับเราสามารถอ่านได้ตามใจชอบนะครับ จากนั้นนะครับเวลาอ่านหน่วยการสอนของมสธ.เนี่ยโดยเฉพาะชุดไทยศึกษาเนี่ยซึ่งเป็นชุดแรกๆที่นักศึกษาต้องเรียนเนี่ยนะครับเทคนิคง่ายๆครับก็คืออ่านไปทีละเรื่องนะครับเมื่ออ่านเรื่องใดเรื่องหนึ่งจบแล้วนักศึกษาลองปิดหนังสือนะครับลองถามตัวเองนะฮะหรือทดสอบกับคนรอบข้างก็ได้นะครับว่าสิ่งที่เราอ่านเนี่ยเราจำมันได้ขนาดไหนแน่นอนครับวิธีการจำเนี่ยมันยังเป็นวิธีที่ยังคลาสสิกอยู่นะนักศึกษาต้องจำให้ได้ก่อนแหละว่าเนื้อหามันพูดอะไรบ้าง การจำเนี่ยเป็นพื้นฐานของการที่จะทำความเข้าใจวิเคราะห์สังเคราะห์ต่อไปนะครับถ้านักศึกษาจำเนื้อไม่ได้เลยเนี่ยก็เท่ากับนักศึกษาอาจจะยังไม่บรรลุจุดเป้าหมายนะครับในการเรียนเท่าไหร่นักนะครับนักศึกษาลองกลับไปทบทวนดูนะครับว่าในเรื่องนั้นเนี่ยได้กล่าวถึงเรื่องอะไรได้กล่าวถึงประเด็นอะไรความหมายของสิ่งนี้คืออะไรประเภทของสิ่งนี้คืออะไรจำให้ได้ก่อนนะก่อนที่จะไปอ่านเรื่องต่อๆไปซึ่งจะมีเนื้อหาที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับ ในการเรียนการสอนของมสธ.เนี่ยถ้าอ่านอย่างละเอียดเนี่ยนะครับจะมีการให้ทำแบบฝึกปฏิบัตินะครับก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับก่อนเรียนเนี่ยจริงๆก็เป็นการวัดความรู้ทั่วไปนักศึกษาว่าเข้าใจเรื่องนี้ดีหรือยังนะครับจากนั้นลงมืออ่านหนังสือเอกสารการสอนนะครับจากนั้นเมื่ออ่านจบแล้วเรามาทบทวนในแบบฝึกปฏิบัติหลังเรียนดูนะครับว่าเราดีขึ้นหรือเปล่านะครับหรือแย่ลงหรือได้เท่าเดิมนะครับถ้าความรู้เนี่ยที่นักศึกษาเนี่ย มีตอนก่อนเรียนหลังเรียนไปแย่กว่าเดิมเนี่ยแสดงว่าโอ้โหผมประสบความล้มเหลวมากเลยในการเขียนหนังสือให้นักศึกษาอ่านนะครับนักศึกษาก็ทำไปนะครับว่าดูซิว่าวัดผลนะครับว่าเข้าใจในหน่วยที่เรียนไหมนะครับซึ่งตั้งเป้าไว้ 80% ครับเอกสารการสอนไทยศึกษาเนี่ยจะมีแบบฝึกปฏิบัติเนี่ยของหลังเรียนเนี่ย10 ข้อนะครับนักศึกษาทำได้ 8 ข้อก็จะประสบความสำเร็จแล้วนะครับเกณฑ์ผ่านนะครับของมสธ.นะครับทุกชุดวิชาครับเกณฑ์ผ่าน 60% นะครับร้อยละ60นะ160เนี่ยของข้อสอบเนี่ยก็ถ้าเป็นไทยศึกษาเนี่ยนะครับก็จะคือ 72 ข้อนะครับชุดวิชาไทยศึกษานะครับเราจะมีรายการสอนเสริมทางไกลเพื่อการศึกษานะครับจำนวน 5 ครั้งนะครับซึ่งจะเป็นการบรรยายสรุปเนื้อหานะครับในแต่ละหน่วยนะครับครั้งละ 3 หน่วยนะครับครั้งที่1นะครับในวันที่ 23 ธันวาคมในปีนี้นะครับครั้งที่ 2 วันที่ 30 ธันวาคมครั้งที่ 3 วันที่ 6 มกราคมปีหน้านะครับครั้งที่ 4 วันที่ 13 มกราคมและครั้งที่ 5 วันที่ 20 มกราคมนะครับนักศึกษาสามารถชมรายการสอนเสริมนี้นะครับผ่านทาง สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษาของมหาวิทยาลัยของเรานะครับช่อง STOU Channel นะครับหรือรับชมผ่านทางช่อง DLTV 14 ได้นะครับรายการของเรานั้นนะครับจะออกอากาศนะครับตามวันที่กำหนดไว้นะครับตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับนอกจากนี้นะครับเราจะมีการสอนเสริมประจำภาคการศึกษานะครับซึ่งเป็นการสอนสดนะครับในศูนย์บริการการศึกษาของมหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะครับแต่ไม่ได้สอนทุกจังหวัดนะครับนักศึกษาก็ไปศึกษานะครับใน Google ก็ได้นะเราไปกดคำว่าตารางสอนเสริมประจำภาคมสธ.นะครับดูนะแล้วก็เลือกปีการศึกษาที่นักศึกษาลงทะเบียนอยู่นะครับดูว่าในแต่ละวันเนี่ยนะครับไปสอนที่ไหนบ้างนะครับสำหรับในเทอมนี้นะครับเราจะมีสอนหมด3ครั้งครั้งละ5หน่วยนะครับครั้งแรกนะครับจะเป็นวันที่ 19 ถึง 20 ตุลาคมนะครับจริงเราสอนวันเดียวนะสอน 19 หรือ 20 นะครับถ้าวันที่ 19 เนี่ยไปในศูนย์เขตจังหวัดที่ใกล้นักศึกษานักศึกษาก็เลือกเอาครับว่านักศึกษาจะสะดวกไป 19 หรือ 20 นะครับอย่างเช่น 19 เนี่ยอาจจะมีสอนที่อุดรธานีนะครับวันที่ 20 อาจจะมีสอนที่ขอนแก่นนะครับนักศึกษาสะดวกไปอุดรธานีนักศึกษาก็ไปที่ 19 นักศึกษาสะดวกไปขอนแก่นวันที่ 20 นะครับไปจะไป 2 วันนะไปวันเดียวพอนะครับครั้งที่ 2 เป็นวันที่ 9 ถึง 10 พฤศจิกายนนะครับและครั้งที่ 3 เป็นวันที่ 14 ถึง 15 ธันวาคมนะครับ สำหรับชุดวิชาไทยศึกษานะครับเราจะมีให้ทำกิจกรรมประจำชุดวิชาด้วยนะจำนวน 2 ข้อนะครับนักศึกษาบางท่านก็สงสัยว่าจะทำอย่างไรนะเราก็อาจจะถ้ายังไม่รับเอกสารการสอนนะครับก็เราโหลดได้นะครับผ่านทางเว็บไซต์นี่แหละไปเข้า Google นะแล้วก็เสิร์ชคำว่ากิจกรรมประจำชุดวิชามสธ.นะครับเลือกชุดวิชาแล้วก็ปริ้นออกมาทำได้เลยนะครับอาจใช้ความรู้ประสบการณ์ส่วนตัวตอบก็ได้นะบางคนไม่มั่นใจจะรอหนังสือก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยชุดวิชาไทยศึกษาเนี่ยเราทำเป็นข้อสอบกว้างๆครับให้นักศึกษานั้นสามารถใช้ประสบการณ์ส่วนตัวตอบก็ได้นะครับกำหนดส่งภายในวันที่ 30 ตุลาคมนะครับนักศึกษาก็ยังพอมีเวลาทำอยู่นะก็ทำซะนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับคือการวัดผลของเรานะครับแน่นอนเราวัดผลผ่านทางการสอบไล่นะครับหรือการสอบประจำภาคการศึกษาซึ่งสำหรับชุดไทยศึกษานั้นนะครับจะมีการสอบวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคมปีหน้านะครับเวลา 13:30 น.ถึง 16:30 น.นะครับ นี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดนะครับของการปฐมนิเทศชุดวิชาไทยศึกษาในวันนี้นะครับขอให้นักศึกษาทุกคนนั้นนะครับประสบความสำเร็จในการเรียนชุดวิชานี้นะครับแล้วก็ศึกษานะครับเอกสารการสอนและก็ศึกษาผ่านทางรายการนะครับในโมดูลต่อๆไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ